สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวไข่กระเป๋าตองเพิ่งฮอดกระบี่เมื่อคืนนี้เด้อจ้ะ ตื่นเช้ามาเราก็หมานเลย เบาตอง
สวัสดีครับ
ฮอดเมื่อคืนแล้วก็เพิ่นว่าเฮ็ดโคนออก แล้วก็ออกหาแล้วก็หมานจ้ะเดี๋ยวให้เบาตองถางก่อน มันหกพี่น้อง
หลายดีได้เนาะ
ดอกงามกำลังงามเลย
เนาะ เอาเนี่ยเปล่ากับหก มีกันเลยหน่อยได้หลายกันเลย โอ้ดอกงามเนาะ
ดอกงามเลยว่าตองขาวจั่วเลยจ้ะ
นี่
โอ้
โคนขาวโคนหลวงพี่น้อง
เพิ่นว่าเฮ็ดออกเนาะเขาก็มาหาเนาะว่าตองเนาะ ตื่นเช้ามาก็หมานเลย
เรียนงานมื้อนี้พักก่อน
เมื่อคืนถึงค่ำ
รถติดนี่เนาะโอ้
รถติด
รถติดอยู่ โคราชเนาะ
โคราชว่างเคยติด
หักบ่บ่แน่นบ่แน่นปานใดมื้อ ปีนี้ นี่เฮามาหลังหมู่บ่
เดี๋ยวให้เบาตองทางก่อนนะจ๊ะ จ้ะทางเรียบร้อยละ สิมาขุดกัน บ่ตองว่าอยากลองถอดบ่ได้ดอกบ่ตองเอ้ยนาน ขุดอย่างเดียวงาน
ไปขุดยังบ่จะออกเลย
คนเข่งเนาะ
ฝนบ่ตกเลยเนาะ
แสดงว่าฝนไม่ค่อยตกเนาะ
เอาเมื่อบ้านถึงมือสิบมือบ่
สิบมื้อ
สิบมือนี่น่าน่าสิตกดำเทื่อนี่
เมื่อวันที่เก้า ได้แกงแน่นอนบ่ต้องเนาะ มาถึงก็ได้กินแกงเห็ดแล้ว มาฮอดเมื่อคืนนี้ค่ำเนาะบ่ต้องเนาะ
ครับ พัก
พักซะก่อนมื้อนี้มื้ออื่นค่อยลุยงานจ้า
ขาวเนาะ
หนาเร่งงามเลยเนาะ
ขาวตัวอัน มันต้องขีดใส่ ไปไป
ยังบ่คุด วันนี้วันที่สิบเก้าเมษายนด้วยจ้ะ เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยจ้าเพิ่นตัดหญ้า ตัดหญ้าในแปลง
ทำงาน คนทำงาน
เพิ่นทำงาน แต่เราขอพักก่อนมื้อนี้ มาต้องกับสาวไข่ขอพักก่อน
พักหนึ่งวันมื้อลุย
พักหนึ่งวันวันนี้ก็ลุยลุยยาว
เมื่อยพี่น้อง นั่งรถเมื่อย นั่งรถจังมือวะ หนึ่งคืนกับสองวันเนี่ยเนาะ
หนึ่งคืนก็สองวัน
จากนครพนมนครพนมพี่น้องมานี่ ระยะทางเท่าไหร่วะพันกว่าโล
พันพันห้าร้อยโล
ประมาณน่ะพันห้าร้อยโลเนาะ
ประมาณพันห้าร้อยโล
นั่งรถ สองวันกันหนึ่งคืน มันติดน้ำแหละมันเลยซะ
ถ้าบ่ติดเฮาก็สิฮอดแต่เช้าอยู่เนาะ
ถ้าบ่ติดนี่สิฮอดประมาณ แปดโมงเจ็ดแปดโมง
โอ้พอต้องเอาดอกในคน ทำงาน
มาไปหมาน
มาเลย
โอ้ยขาดพี่น้องจอมปลวกแข็ง หมานเลย
มาก็หมานเลยเจอเห็ดโคนหลวง เห็ดโคนขาว ใหญ่แล้ว พอเมื่อคืนไอ้น้องมา เพิ่นบอกว่าเห็ดเห็ดโคนออกเด้อเพิ่น ดอกกำลังงามเพิ่น ตื่นเช้ามาก็เลยเลาะหาเลยจ้า แล้วก็หมานได้แกง
ไปแกะเอาได้กิน
แต่ดอกงาม บ่เปื้อนอีก สักให้เขาลงก่อน หน้าแรงดอกขาวจั่วเนาะ เป็นบ่มีขี้ตมดิ ถ้าบ่เห็นมื้อนี้ยังบ่ได้กินนะบ่ตองเนาะ
กินเดี๋ยวก็จะขึ้นก็โหดเลย
เดี๋ยวเพิ่นก็ ทำงานฮอด ความหมานเขายังมีเขามาเจอก่อน งามขนาด
น้อยก็คือสิล้ม
ข้างบน
ดอกเดียวบ่ ดำๆบ่
แข็งขนาดนั้นบ่ต้องเนาะดินปวกกิน
เฮ็ดหน้าแรงมันสิได้ประมาณนี้แหละ ไม่แข็ง
ดอกค่ะเป็นจังสั้น
ขึ้นบ่ได้
โอ้ปวกกินเลยเอาแต่ดอกบ่ตองได้อยู่บ่ ไม่ปวกกินเมื่อระบอกการเพิ่น โอ้ได้อยู่เนาะ หน่อยนึง
ฮอตมุม
พี่น้อง มุมนี้สวยขนาด เสียงหยัง แป๊กโลด
หืม
หมากปาล์ม กะลาปาล์มจุ่มเลยแบบนี้
บางบ่อนเป็นขี้ทรายมันสิง่ายเนาะ ถ้าขี้ทรายนะเราสามารถดึงได้เลยแม่นบ่
ขุดง่ายเนาะ
ขุดง่ายแล้วก็
ขุดง่ายขุดฮอด
ได้ยาว
แต่พื้นที่ของเราเป็นดินเหนียว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นถอดเอาดึงเอาขี้ทราย ดึงง่ายๆเรื่อยๆเลย
แต่ดิน
มันเป็นดินแข็ง
เป็นดินเหนียวจ้ะแถวนี้ พื้นที่บางบ่อนบ่คือกัน
ไอ้ขี้ทรายนะมันสิ
ขุดขุดฮอดเนาะนั่น
มันแข็ง
ขาดเลย นั่น
ขนาดเสียมเล็กด้วยนี่
ไปแกะเอาเห็นบ่
แข็งมาก
ถ้าบ่แกะก็บ่ได้จ้ะ เอาต้องงามขนาด จุ่มเลย
ถ้าฝนตกกระติดแล้วเป็นนี่เนาะ
ติดแหละติดเสียมแหละ
นะ ออกมันออกมาได้มันแข็ง แย่งกันออก
ติดขึ้นมาเลยดินก็ได้ โอ้ดอกใหญ่เลยบอก โอ้งามหาดอกนี่
ขาวจั่ว คักเลย มันหันหันเห็นยัง
เดี๋ยวนี่กระดอกเพิ่นบ่แม่นแหละเนาะ
ออกออกมาได้
บ่งาม
ไม่ได้ที่เป็นดอกเอา เนี่ย แอบไปด้วย อุ้ย
ถือมากะลาปาล์มเม็ดปาล์ม แป้งแป้งโหลด
มันเสียเสียเถอะ
นั่นหักแล้ว จุ่มนึง
ลึกๆเลยตัวนี้
โยมเสียทั้งตัวกันยังบนลง หักเลยบ่ตรงเอ้ย
ยิ้มแข็ง
หนึ่งดอก
เอ้า
สาคุดบ่
สาคุดยังฮะ
โอ้ยมุ่นละบ่ตอง ได้แต่ดอก
จะดอก พี่มา
จ้ะได้แกงจ้า
ขาวชั่วเลย
เดี๋ยวเราไปหาหาต่อแล้วหมอตองเนาะ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สาวกะเลิง Channel ในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ครับ